ต่อไปวาระที่2เลยนะคะพิจารณารับทราบผลการดำเนินงานและรายงานประจำปี 2563 นะคะ วาระนี้นะคะ รายได้ กำไรของบริษัทเนี่ยนะในปี 63 เนี่ยนะคะ275 ล้านบาท นะคะเทียบกับปีที่แล้ว509 ล้านบาท นะคะ กำไรลดลง233 ล้านบาทนะคะมีเหตุผลหลักมาจาก 1. กำไรสุทธิลดลง211 ล้านบาท นะคะแล้วก็ เงินปันผลจากบริษัทย่อยลดลง54 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นตัวหลักที่ทำให้ผลการดำเนินงานปีที่แล้วลดลงจากปี 62 233 ล้านบาทนะคะ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไม กำไรขั้นต้นในปีที่แล้วถึงลดลงเนี่ยตัวหลักใหญ่ก็มาจากวัตถุดิบในปีที่แล้วนะคะโดยเฉพาะ Q1 ที่ปรับสูงขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างมาก นะคะเลยทำให้ผลประกอบการใน Q1 มีปัญหานะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดผลในปีที่แล้วนะคะ มีผู้ถือหุ้นท่านใดจะสอบถามเกี่ยวกับผลการดำเนินงานและรายงานประจำปีของคณะกรรมการไหมคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีวาระนี้เป็นวาระรับทราบนะคะจะไม่มีการลงคะแนนเสียงนะคะ